สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับเกมกา ROV นะ วันนี้ก็มาแวะมาเล่นหน่อยนะ ก็เพิ่งเข้าได้ก็เลยมารีวิวแม่งอะ ระเบิด ต้ม ต้ม ตายหนึ่ง ฟาร์มก่อนนะทุกคน ตาย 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 ใครวะน่ะ ประตูทุกคน ตุ้มนัดเดียวแตกน้อง ตุ้ม เจ็บเว้ย ตุ้ม ตาย มังกรจ่าย ตุ้ม ตุ้ม ฟาร์มก่อนนะทุกคนแป๊บนึง ยังบุ๊บไม่ได้ ฟาร์มสีฟ้ากันนะทุกคน ตุ้ม ระเบิดไปดิ
ว่ามีคนมาจีบหนูแม่จะให้หนูคบกับเขาไหม ไม่ ยังไม่เรียนไม่จบ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเขารวยเขามีเงินเขามีรถเบนซ์ขับเขาซื้อทองให้แม่เอาเลยลูก แม่ถ้าเกิดว่ามีคนมาจีบหนูแม่จะให้หนูคบกับเขาไหม ไม่ ยังไม่เรียนไม่จบอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเขารวยเขามีเงินเขามีรถเบนซ์ขับเขาซื้อทองให้แม่เอาเลยลูก
ตุ้ม ตุ้ม มาทุกคนบูได้เปิดฉากโบ๊ะ เจอผมดิครับ เพิ่งเอาความช่วยเหลือทุกคน โอ้มันแตกไปแล้วอะทุกคน บูบูเลย เจาะเจาะใจวอเลย แตกหนึ่ง ตุ้ม มาดิเวล7แล้วนะน้อง ตุ้มตาย ก็ยิงเลยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ พี่ครับอย่าครับพี่ผมยอมผมยอมพี่ ผมยอมพี่เลย ผมยอมพี่ ยอมเลย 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 แตกเลย แตกหนึ่งสวยแม่สวย เอาของกันแล้วนึงทุกคน เอากันแล้วเหรอ ป้องกันป้องกัน เฮ้ยมันตุ๋ยอ่ะ ตุ้ม ตุ้มแตกหนึ่ง มันอ่ะ กลับมาแล้ว มาแล้ว มายังอ่ะ มายังอ่ะลาดเพื่อนกัน ตุ้มมาเด ตุ้ม โอ้เพื่อนหลัง เอ้ยลองหน่อยลองหน่อย อุ้ยอยาพี่อยาครับพี่ยอม มาดิมาดิ มันอยู่ในนักแข่งเลยทุกคนขอโทษ เอ้ยพี่ครับพี่ครับพี่ครับ เอาคืนก่อน ปล่อยไอ้ห่า ปล่อย ปล่อยโก้ไอ้ห่าโอ้สวยดิ ก็ ถามว่ามันหรือไม่มันนะก็บอกมันใช้ย่ายอ่ะ ตอนที่เนี่ย ตอนที่ป้อมมันกำลังจะแตกอะทุกคน นั่นแหละมันมากก็ มาถ่ายเล่นๆเฉยๆนะก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย